จะบอกถึงว่าประโยชน์อะไรที่เรามาทำแผนอันนี้เนาะ การจัดทำแผนอันนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์คือหนึ่งเนี่ย คุณพ่อเนี่ยก็จะได้รู้ว่าโรงเรียนเนี่ย ทำอะไรบ้าง อันที่สอง ทางโรงเรียน กับคุณพ่อจะได้ประสานร่วมมือกัน ซึ่งจากการคัดกรองของพวกเราเนี่ยเราพบว่ามีรายเนี่ยมีความบกพร่องทางด้านคณิตศาสตร์และด้านภาษาไทยนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำแผนในวันนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีสิ่งที่เป็นองค์ประโยชน์สำหรับคุณพ่อในคือว่าหนึ่ง คุณพ่อจะได้รู้ว่าโรงเรียนทำอะไรสองจะได้เตรียมการสำหรับน้องให้ถูกอันที่สามคือสิ่งที่เราเรียกว่าสื่อและสิ่งอำนวยความประโยชน์เนี่ยให้กับน้องอนาวินเนี่ยซึ่งเราจะประสานกันระหว่างคุณครูที่โรงเรียน กับคุณพ่อ ซึ่งอยู่ที่บ้านนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ผู้ปกครองมีความสำคัญมากที่เราจะได้มาช่วยกัน ให้ข้อมูลที่เป็นจริง เราจะ ต้องการความช่วยเหลืออะไร แล้วคุณพ่ออยากจะให้โรงเรียนเสริมอะไรซึ่งตรงนี้ขอเชิญคุณแจ้ง
ของ IEP นะคุณพ่อ IEP เป็นเพราะว่าเป็นแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลแต่น้องอนาวินนี่เป็นเด็กที่เรียนรู้ช้ามีปัญหาทางการเรียนรู้จะต้องมีแผนตัวนี้เขาเรียกว่าแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้มีลายเซ็นอยู่ข้างหลังนี้ยอมรับ ตรงนี้นะหน้าข้างหน้าเนี่ยคุณพ่อมันจะเป็นข้อมูลของน้องเขามันก็จะมี บัตรเลขที่บัตรประชาชนของน้องมีไหม
อืม
มีเนาะมีนะคะการจดทะเบียนคนพิการหรือไม่ก็คือน้องไม่ได้จดเพราะน้องไม่ใช่คนพิการ
ไม่ได้จด ไม่ใช่คนพิการ
ไม่เพียงแต่ว่าเรียนมีปัญหาทางการเรียนรู้นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็วันเดือนปีเกิดของน้อง
อืม
น้องมีนะ
มีวันเกิดมีครับ
ประเภทความพิการคือตรงนี้เขาจะเขียนกรอบว่ามันเป็นแผนที่เขา เขียนใช้ทั่วๆไป บางคนก็จะตกใจว่าเอ๊ะลูกเราไม่ได้พิการทำไมต้องเขียนประเภทแต่เขาจัดให้เด็กเหล่านี้ ให้อยู่ในกลุ่มนี้เพื่อจะมีงบประมาณมาช่วยเหลือนะคะประเภทของน้องนี่ก็คือประเภทที่มีปัญหาทางการเรียนรู้
เรียนช้า
เรียนรู้ช้านะลักษณะมันจะมีลักษณะ
อืม
ของน้องเขาก็คือน้องอ่านหนังสือ อ่านเขียนคำภาษาไทยไม่ได้แล้วน้องก็คิดคำนวณ ไม่ได้ คุณพ่อนะเนาะคุณพ่อก็จะเขียนชื่อคุณพ่อลงไปสมศักดิ์บุญนายเนาะ จะมีอายุของคุณพ่อแล้วมีวันเดือนปีเกิดแล้วมีชื่อคุณแม่แล้วก็จะมีอายุคุณแม่วันเดือนปีเกิดของคุณแม่ แล้วก็จะมีชื่อที่คนดูแลก็คือผู้ปกครองก็คือคุณพ่อใช่ไหมคะ ก็น้องก็ได้รับการศึกษาตั้งแต่ชั้นป
หนึ่ง
.2 ป .1 ป
วัน
.1 นะคะคือเป็นส่วนที่ว่าเขาจะถามว่าน้องเคยได้เรียนหนังสืออะไรมาไหม ตอนนั้นคุณพ่อรู้หรือยังว่าคุณพ่อลูกคุณพ่อนี้ไม่เหมือนเพื่อน
พ่อรู้
พอรู้
ง่าย
แต
เด็ก่
พ่อก็รู้ว่าลูกของพ่อเนี่ย3 คนเนี่ยไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันพ่อรู้หมด
เรียนไม่เหมือนคน อ๋อรู้
แต่ไม่ทางกับพ่อรู้หมดแต่ไม่เป็นไร
ทีนี้นี่มันจะเป็นข้อมูลถ้าเป็นข้อ 3ตรงนี้ก็จะเป็นการวางแผนที่ว่าจะให้ลูกเรียนอะไรครูก็จะ อย่างเช่นลูกเรียนนับ1 ถึง 100ไม่ได้ ครูก็จะมาวางแผนว่าเขาต้องนับ1 ถึง 100ก่อนนะถ้าไปนี่จะเป็นสื่อและสิ่งอำนวยความสะดวก อย่างเนี้ย อันนี้มันจะเป็นงบที่เขาจัดสรรมาให้ว่าเด็กเหล่านี้ที่จะทำไมต้องมาทำไอพีเขาก็จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวเงินนะคุณพ่อ
ครับ
จะได้เป็นสื่อเป็นกระดาษเป็นค่าคูปองที่จะสอนเสริมให้
เป็นความรู้ เข้าใจ
เขาจะก็จะเป็น รายชื่อคณะกรรมการ เด็กเหล่านี้แผนเนี่ยมันจะต้องมีเป็นลายลักษณ์อักษรมีคณะกรรมการเราไม่ได้ว่าคนเดียวต้องมาร่วมกัน
ใช่
ก็จะมีการลงนามและก็ลายเซ็น ว่า พ่อเต็มใจนะที่เราจะมาคุยกันเนี่ยจะวางแผนให้ลูกเรียนเนี่ยพ่อเต็มใจละ
จริงใจจริงใจ
เต็มใจแล้วแล้วพ่อก็เซ็นว่าเห็นด้วยแล้วก็เซ็นชื่อพ่อซะ อันนี้คือหน้าตาแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ถ้ามีใครถามคุณพ่อว่าลูกคุณพ่อจบป.6 หรือจบม.3 ได้อย่างไรทั้งๆที่อ่านหนังสือไม่เก่งพ่อก็บอกว่าอ๋อเขามีแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลตรงนี้ฉะนั้นเราก็มาวางแผนกันเลยนะข้อมูลเบื้องต้นนี้ ก็ สมศักดิ์บุญลายคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็คุณแม่น
หนังสือ
างศรีโอเค
แต่ไม่ได้อยู่
ปัจจุบันคุณพ่ออายุ46 แม่42
ที่ 76 72แล้วเรา
อาชีพที่รับจ้าง
รับจ้างทั่วไป
ค่ะรับจ้างแล้วคุณพ่อนับถือศาสนาอะไรคะ
พูด
พุทธ
ศาสนาพูดกับ
โอเค น้องเกิดวันที่5 เมษายน 43 แผนนี้นะคุณพ่อเราจะสิ้นสุดเดือนมีนาของทุกปีเราจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนาของทุกๆปีแล้วก็แผนนี้ก็จะใช้1 ปี 1 ปีการศึกษาแล้วปีหน้าเราก็ว่าใหม่
ครับ
แล้วก็มาวางแผนใหม่ถ้าอนาวินเรียนตามแผนที่จบแล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มแผนการศึกษาให้น้องเขาเป็นเฉพาะบุคคลนะคะคือน้องเขาเนี่ยคือปกติทุกๆอย่างใช้เงินในชีวิตประจำวันได้ไหม
ครับครับ ครับ ได้อันนี้
ได้
ได้
ช่วยเหลือตัวเองได้เนาะได้ทุกเรื่องนะ
ปกติดีครับ
แต่จะมีปัญหาแค่การเรียนภาษาไทยกับคณิตศาสตร์ ครูแจ้เป็นครูประจำชั้นเนาะแจ้มาดูจุดอ่อนของน้องเขาแล้วนะ
ครับ
พอตัวเลขเกิน100ไปละน้องเขาจะสับสน
ครับ
ยังไม่ค่อยเข้าใจก็อันนี้คือจุดอ่อนของน้องเขาจนถึง200ที่น้องเขายังไม่ได้
ครับ
พ่อเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับ
โอเคนะคะถ้าเห็นด้วยก็เราจะมาพัฒนาน้องเขาในเรื่องนี้เนาะก็ให้เขารู้ค่าแล้วก็นับเลข101ถึง200ได้และอีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นเรื่องการบวกถ้าเป็นเลขหลักเดียวอย่างเงี้ยน้องเขาได้นี่เขานี่ 2 บวก
200 ครับ
2เนี่ยอะไรวินได้เท่าไหร่ลูก นี่เขาเก่งละนับ9 บวก 1ได้10บางครั้งน้องเขาไม่เข้าใจว่า1นี่ต้องเอามาไว้ข้างบนที่เขาเรียกว่ามีทดอย่างเงี้ยน้องเขายังไม่ได้ก็จะเป็นจุดอ่อนของน้องเขาและผลลัพธ์นี่ก็จะไม่เอามากจะเอาถึงแค่ไม่เกิน50ก่อน ถ้าน้องพัฒนาเราก็จะเพิ่มเป็น100 1,000 100,000 10,000ว่าไปเนาะแล้วก็ นี่บวกเลขที่แบบไม่เกิน100ถ้าเลขที่มีหลายๆตัวเนี่ยอย่างเช่นมี2ตัวอย่างเงี้ย3ตัว นี่นะแต่มันก็ไม่เกิน100อย่างเงี้ยน้องเขายังสับสนมันต้องวางให้ตรงอย่างนี้
ต้องมันตรงนี้ตรงนี้นะ
น้องเขายังวางไม่ถูกตรงนี้
นี่ต้อง
นี่ครูก็จะพัฒนาเขาเรื่องการบวกเลขที่ ไม่มีการทดแต่ว่ามีผลลัพธ์ไม่เกิน100ให้เขามีตัวเลขเยอะขึ้น นะคะพอเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยครับภาษี
มาแต่พื้นฐานและเด็กต้องรู้จักบวกลบคูณหาร
ต้องที่
เขารู้จักแล้วแต่ทีนี้พอ มาการลบเนี่ยเขา ลบได้อย่าง10 ลบ 5นี่มันเป็นเลขง่ายๆเดี๋ยวเท่าไหร่ลูก
5
เนี่ยเขาได้แล้วที่พอมามีการยืมอะไรเนี่ยคุณพ่อยืมตัวเลขเยอะๆลบเนี่ยเข้าใจให้ลบตามหลักอันนี้เป็นคำว่าหลักหน่วยนะคุณพ่อต้องเข้าใจตรงนี้นะ
เข้าใจ
นี่คือหลักหน่วยนี่1 ลบ 9มันลบไม่ได้เพราะ1มันน้อยกว่า9มันต้องมีการยืมแต่น้องเขายังไม่ค่อยเข้าใจ
เข้าใจแบบพูดเข้าใจไหม
ตอนนั้นนะน้องเขายังมีจุดอ่อนตรงนี้ค่ะเนี่ยเราจะมาพัฒนาลูกคุณพ่อนะตรงนี้เราจะพัฒนาตัวนี้ด้วยที่ว่า
นี่เขายังไม่ถึงใช่
ลบเลขที่มีการยืมแล้วก็ผลลัพธ์ไม่ต้องเอามาก คือมันได้ผลลัพธ์มา20 30 40 50 พอก่อนถ้าเก่งแล้วคุณจะเพิ่มให้
อืม ต้อง
พอเห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
นี่แหละที่เราจะพัฒนาคณิตศาสตร์ของ
เป็นทีละนิดทีละหน่อยไป
ค่ะ
ในส่วนที่คุณพ่อเห็นด้วยนี่ต้องไปช่วยกันนะ
นี่มีเวลาละ
เนี่ย มีอยู่4ข้อที่เราจะตั้งเป้า
ครับ
ให้อานาวินเรียนได้
ครับ
ที่เราเล่ามานี่นะคุณพ่อยอมเนาะ
ยังก็
อันนี้คือภาษาไทย อานาวินเนี่ยอ่านคำง่ายๆได้อย่างเช่นตัว มีกอไก่มีสระอาอย่างเงี้ยอ่านว่า
กา
มีบอใบไม้มีสระอามีไม้โทอยู่บนบอใบไม้แล้วมีนอหนูอ่านว่า
บ้าน
บาอย่างเงี้ยได้ละคำที่ว่าน้องใช้ทุกวันคำว่าโรงเรียนคำว่าบ้านคุณครูที่เขาใช้ทุกวันทุกวันเนี่ยเขาเรียกว่าคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันของน้องเนี่ยได้ละ
น่ากิน
แต่ว่า พอให้ไปอ่านในหนังสือชั้นป.4 อย่างเงี้ยน้องเขายังไม่ได้คุณพ่อคำที่มันนอกเหนือจากเขาไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ใช้เป็นประจำอย่างนี้นะลูกก็จะอ่านไม่ได้ แล้วครูแจ้ก็เลยมาตั้งเป้าว่า ในหนังสือป.4 เนี่ย สมมติว่าบทที่1เนี่ยมันมีคำใหม่อยู่50คำครูแจ้จะกล่าวว่าให้นาวินต้องอ่านได้ประมาณสัก35เนี่ยอะไรพวกเนี้ยขอให้ได้ตรงนี้ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ตรงเนี้ยเนี่ยแต่ให้เขาอ่านคล่องเนี่ยอย่างน้อย35
อ่านได้และอ่านคล่อง
สระผสมอ่ะคุณพ่อมันจะมี A มี E มียอนี่เรียกว่าสระอะไรลูก
พวกนี้สำคัญ
นี่น้องก็ยังไม่ค่อยรู้จักไม่เข้าใจ
สระอะไรนะ
เนี่ยเราต้องมาวางแผนให้น้องเขาเรียนรู้และอ่านคำเหล่านี้ ผมก็จะมาวางแผนว่าภายใน1 ปีนะให้นาวินเขาอ่านคำที่ ในระดับชั้นป.4 เนี่ยได้อย่างน้อย60%ของที่เขามีทั้งหมดนะคะแล้วก็ให้เขาฝึกแต่งประโยคสั้นๆถ้าไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นสื่อที่พอมันเห็นเต่ามันก็อยากเรียนอะไรพวกนี้ถ้าธรรมดาธรรมดาไม่อยากเรียนใครอะไรพวกนี้ใครเนาะและอนาวินเขาก็จะเลือกมาอนาวินเลือกอะไรลูก
เดี๋ยวนะ
ให้คุณพ่อเข้าใจ
พี่ตัวใหญ่
เอาตรงนี้
เอาใคร
พี่ตัวใหญ่
เอาใครหยิบพี่ลงเลยอนาวินเขาจะหยิบพี่วางลงเลยลูกความจริงมันมีกระดานอีกตัวหนึ่งพี่ ทำอะไร ทำอะไรตัวนี้ก่อนลูกทำอะไร ทำอะไร
พี่ กิน
กิน
น้ำ
กิน
กินน้ำอย่างนี้ก็ได้แต่งประโยคอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแต่งประโยคพี่กินน้ำเป็นประโยค ก็พูดได้นะคุณพ่อแต่เวลาเขียนแล้วเขียนไม่ได้ ให้น้องอนาวินเนี่ยแต่งประโยค
โอเคครับ
ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยคุณพ่อ
เข้าใจ
เห็นด้วยไหม
โอเคเนาะเห็นด้วยนะ
เห็นด้วยเห็นด้วยครับ
แล้วถ้าอนาวินเก่งตรงนี้ละเดี๋ยวคุณเจ๊จะสอนให้อนาวินเขียนเป็นเรื่อง ก็จะมีอยู่สองเรื่องคุณพ่อจะเสริมเรื่องไหนอยากให้ครูช่วยเรื่องอะไรอีกอันนี้ก็จะเป็นภาษาไทยคณิตศาสตร์
ภาษาที่เราพูดเนี่ยมีบวกเลขมีทศยังไม่ได้เนาะคุณพ่อสังเกตว่าเอ๊ะมันน่าจะเรียนอะไรเพิ่มเติมไหม
คณิตศาสตร์กับ
อันที่สองในเรื่องของภาษาไทยเขายังแต่งประโยคไม่ได้ นอกจากแต่งประโยคไม่ได้แล้วอ่านยังตัวสะกดที่มีคำสระผสมเนี่ยยังยากอยู่ ถ้าในความคิดของคุณพ่อเนี่ยที่คุณครูพูดให้ฟังคุณแจ้งพูดให้ฟังเนี่ยคุณพ่ออยากจะให้ลูกตัวเองเนี่ยเรียนอะไรเพิ่มเติม
ได้อะไรอีก นอกจากได้เขียนได้
เพิ่ม
จะเพิ่มขึ้นโอเค
คุณครูเนี่ย
อันนี้ก็คุณครูก็จะจัดการให้เกิดการเรียนรู้มากขึ้นเนาะคงจะมีการฝึกในเรื่องของการอ่านต่อไป
นะ สื่อ
ความต้องการในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะตามที่คุณพ่อรู้ละตามที่คุณเจษบอกว่าโอเคว่าเรามีในสิ่งที่เรา จะสนับสนุน ถ้าได้รับการคัดเลือกจาก ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้สื่อสนับสนุนมา 2,000 เนี่ยเบื้องต้นว่าอยากจะได้ให้มีการสอนพิเศษนะหรือว่าสอนเสริมนั่นเองเนาะ
สอนพิเศษ
ครับ
ตกลงเรามาคุยกันว่าเงินถ้าได้มา 2,000 เนี่ยเราเอามา สอนพิเศษหรือสอนเสริมเนาะอีกส่วนหนึ่งเอามาซื้อสื่อไหม
สอนเสริมเนาะ
ใช่ใช่
สอนเสริมอนาวินที่ครูมาทั้งหมดเนี่ย ครูอยากให้หนูเรียนได้ที่ยากขึ้นผมต้องการอะไรอีกลูก
ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
อยาก ให้ครูช่วยในเรื่องอันไหนผมบอกได้เลย
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทยใช่ไหมลูก
เป็นอย่างไร ต้องการยังไง
ให้
อ๋อ ช่วยอะไรนะ ช่วยสอนคำที่ไม่ค่อยจะอ่านได้เขียนได้ครับ
คำที่ยากใช่ไหมลูก ได้เลยเป็นคำศัพท์ที่ยากให้อ่านได้
ครับ
นี่ผมต้องการอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วสื่อนี่ผมต้องการอยากได้สื่ออะไรอีก
ครับ ไม้บรรทัด มากกว่าครับไม้บรรทัด
โอเคงั้นเดี๋ยวคุณจะลงในสื่อนี้เลยว่าอยากได้ไม้บรรทัดงั้นเดี๋ยวเราจะมีทั้งน้องอนาวินเติมเข้าไปด้วยเพราะว่าสามารถที่จะให้ข้อมูลได้ น้องอนาวินก็สามารถที่จะเป็นคณะกรรมการตัวนักเรียน
ก็ ให้อนาวิน
เดี๋ยวให้วินเขียนชื่อของ
เขียนด้วยว่า
ลงนามเป็นอันที่ว่าตกลงว่าความต้องการอะไรเนี่ยแล้วคุณแจ้ก็จะสอนเด็กตามที่เราวางแผนอยู่ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลนี้นะคะ ถ้าน้องเขาบรรลุปีหน้าเราก็วางแผนใหม่ นะคะตรงนี้ถ้าใครถาม ทำไมน้องจบขึ้นชั้นป .5 อ๋อมีแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลตอบไปได้เลยนะ
อันนี้นะที่เรามาคุยกันวันนี้มันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าช่วยกันครับคุณพ่อถึงแม้คุณพ่อจะไม่มีเวลาก็จะเป็นสิ่งที่บอกสะท้อนให้เรารู้ได้ อันนี้ลูกสังเกตลูกตัวเองเนี่ย ลูกตัวเองนี่ยังขาดอะไรอีกนะ มันน่าจะมีอันนี้สินี่คือสิ่งที่โรงเรียนต้องการมันน่าจะมีไอ้นี่นะ ครูใหญ่นะหรือครูแจ้นะน่าจะเพิ่มนี่นะ ลูกผมจะดีขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการเพราะนี่มันคือ
เขียนตรงนี้
แล้วก็ ชื่อพ่ออย่างเดียว
ชื่อคุณพ่ออินสามารถที่จะบอกความต้องการอะไรได้ก็มาวางแผนร่วมกับคุณครูเนาะ
ชื่อพิมพ์เลย
ดังนั้นวันนี้จึงเป็นโอกาสอันดีนะครับต้องขอบคุณเนาะที่เรามาช่วยกันเพื่อทำให้ลูกของเรามีความเจริญขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับ